สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไซมงคลเด้อกำลังได้มาค่อยมาสองรอบแล้วแบบนี้เนาะบรรยากาศกำลังดีเลย จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้เขากะ ได้ดอกบัวแล้วก็ธูปเทียนแล้วเด้อ หลังจากที่บุตรได้ จุดธูปเทียนและเข้าไป กราบสักการะ ข้างในโบสถ์แล้วจะพาพี่น้องขึ้นไปด้านบนกับเจดีย์ที่สูงสูงนี่เด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ เฮาก็สิหยอดเหรียญลงไปเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้หยอดเหรียญลง เจดีย์ข้างล่างแล้วเฮาสู่ขึ้นมาสู่บรรยากาศด้านบน เย็นแบบบรรยากาศ โอ้คือดีหลายเนาะดีหลายหลายพี่น้องเจดีย์ตรงนี้อ้อมอ้อมรอบๆเลยพี่น้อง คนหลายเด้อมื้อนี้เด้อเพราะว่าวันเที่ยวของ
ငါလည်းမရှိဘူးဘယ်လိုလုပ်ရင်ကောင်းမလဲ
อย่าจับพี่ดิ เดี๋ยวตกลงมานี่ ไม่อยากจะคิด ตอนนี้ค่อยก็ได้อยู่ข้างล่างเลยเด้อพี่น้องอืมมองอีกขึ้นข้างบน บรรยากาศรอบ รอบเจดีย์นะฮะ อืม วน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  พี่น้องตอนนี้บุษบาก็ได้เฮ็ดบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้เห็นบรรยากาศที่นี่แล้วรู้สึกว่าดีใจหลายเนาะและสำหรับคลิปนี้บุญจะขอลาพี่น้องกลับบ้านก็เด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บุญให้คลิปต่อไป แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย